สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่หมูก็สิพามาเที่ยวพี่น้อง มาเที่ยว เขื่อนลำปาวจ้าพี่น้องจ้า หาดดอกเกดนะพี่น้องเนาะ สถานที่ แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะของ ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า หาดดอกเกดนี่เวลา สงกรานต์นะพี่น้องเนาะ สงกรานต์ก็สิมีนักท่องเที่ยวมาพากันมาเล่นน้ำจ้ะพี่น้อง พากันมาเล่นน้ำค่ะ มาพักผ่อนหย่อนใจเนาะค่ะเนาะ แบบครอบครัวปิกนิกกันนะพี่น้องจ้า ก็ถือว่าเป็นทะเล แห่งหนึ่งของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่น้องเนาะ แม่หมูเพิ่งจะมาถึงเด้อค่ะเด้อ แล้วก็พา เดินชมวิว บนถนนหรือว่าบนคูเขื่อนไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศไปก่อนจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยจ้ะ ก็จะมีถนนหนทางนะพี่น้องเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องสัญจรไปมาแบบสะดวกสำบายเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ก่อนที่จะลงไปพี่น้องเนาะ ด้านล่างเนาะ ชมหาด แม่หมูก็พามาชม ด้านบนกันจ้ะพี่น้องจ้า ถนนค่ะ คูเขื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศ สวยงามไปก่อนจ้ะพี่น้อง ก็สิมองเห็นทะเลนำพี่น้องเนาะ มองเห็นทะเล แม่น้ำเขื่อนลำปาวนะจ้ะพี่น้อง ด้านล่างก็จะเป็นเพิงดำๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเพิงดำๆ เอาไว้บริการเฉพาะนักท่องเที่ยวนะพี่น้องเนาะ เอ่อ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกัน มานั่งทานอาหารนะพี่น้อง มานั่งทานอาหารจ้า นี่จ้า เพิงนี้ก็สิจัดขึ้นเฉพาะ สงกรานต์นะพี่น้องเด้อ เฉพาะเทศกาลสงกรานต์จ้ะ สิให้นักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องเนาะ มานั่งทานอาหารกันจ้ะ ด้านล่างจ้ะ นี่จ้ะด้านบนนะพี่น้องเนาะ บนถนน สวยงามจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าเห็นของจริงนะพี่น้อง เห็นของจริงยิ่งจะสวยงามยิ่งกว่านี้เนาะ ตอนนี้เราก็เดินชมไปเรื่อยๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนเนาะหลายปีมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่หมูเคยมาเนาะค่ะเนาะเคยมาก็สิเดินลงเลยไปเลยเด้อพี่น้องนี่เดินลงไปเลยเนาะอ่าตรงหินเนี่ยตอนนี้เพิ่นเอาหินตอนนี้เพิ่นเอาหินมาวางแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่ก่อนบ่มีเนาะพี่น้องแต่ก่อนบ่มีจ้ะก็สิเป็นดินเนาะก็สิเป็นทางเดินทางชันลงไปลงไปเลยเนาะพี่น้องอ่าลงไปหาดทรายจ้ะพี่น้องจ้ะแต่พวกมื้อนี้เนาะทุกมื้อนี้เพิ่นเอาหินมาวางไว้แล้วก็สิเฮ็ดคล้ายๆกับบันไดแม่นบ่พี่น้องอะนะเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะบันไดทางลงหรือจั่งใดก็หลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะที่แม่หมูมาจ้ะหลายปีแล้วแต่บรรยากาศข้างบนสวยงามมากจ้ะพี่น้องจ้ะร่มรื่นนะพี่น้องเนาะมีต้นไม้อืมอ่ะเป็นทางลงอีหลีพี่น้องจ้ะเป็นทางลงเป็นบันไดจ้าเป็นทางลงเดินลงไปหาดทรายพี่น้องหาดทรายหาดริมแม่น้ำเขื่อนลำปาวจ้ะพี่น้องอืมก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดสุดยอดนะพี่น้องเนาะบริการประชาชนแต่กี้มันบ่เป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ที่แม่หมูมาเนาะอ่ามันเป็นทางย่างทางดินลงไปเลยพี่น้องเอาแต่พวกมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดดีมากเลยพี่น้องจ๋าเฮ็ดเป็นทางลงโดนเดินลงไปหาดทรายจ้ะพี่น้องที่เป็นเพิงที่เป็นซุ้มนี่พี่น้องที่มีร่มกลางก็สิเป็นสำหรับให้นักท่องเที่ยวนะพี่น้องเนาะได้นั่งเอ่อแล้วก็สิมีบริการส่งอาหารเด้อพี่น้องเนาะสิมีบริการส่งอาหารจ้ะย่างมาด้านหลังตกใจเลยจ้ะเออจะเป็นพวกปลาเผาหรืออาหารปลาเผากุ้งเผาหรืออาหารอย่างอื่นนะพี่น้องเนาะเขาเจ้าสิเฮ็ดอยู่ด้านบนจ้ะสิเฮ็ดอยู่ด้านบนเนาะพวกปิ้งย่างนะคะสิเฮ็ดอยู่ด้านบนเนาะแล้วทีนี้เวลามีลูกค้าสั่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมาส่งมาส่งแต่ละจุดละจุดเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเอ่อด้านล่างนี่ก็สิมีของเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องพี่น้องเนาะให้บริการจากที่บ่แม่นปิ้งย่างเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้าทุเรียนก็มีทุเรียนทุเรียนทุเรียนก็มาจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บๆๆๆเลยได้หอมอร่อยเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็สิมีเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะ เสื้อผ้าให้ลูกหลานไว้เปลี่ยนเนาะผู้ใดที่เอาบ่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเนาะเวลาลูกหลานอาบน้ำจ้า แล้วก็สิมีห่วงยางเนาะพี่น้องเนาะคอยให้บริการกับนักท่องเที่ยวจ้ะ อันนี้เดินลงมาด้านล่างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แม่หมูเดินลงมาด้านล่างแล้วจ้าก็สิมีเพิงเนาะพี่น้องเนาะ เพิงเอาไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าต้นไม้มัน มันมีเป็นจุดๆๆๆเนาะพี่น้องเนาะ อืมบ่สามารถที่ให้นักท่องเที่ยวพักผ่อนได้เนาะพี่น้องเนาะหลบแดดหลบฝนได้เนาะพี่น้องเนาะจ้า อ่า ตรงนี้ก็พอดีพี่น้องจ๋ามาถึงศาลาศาลาพักผ่อนศาลาชมวิวพี่น้องจ๋าอ่า แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เด้อค่ะพี่น้อง เจ้าหน้าที่นั่งอยู่คอยบริการเนาะประชาชนอยู่ด้านนี่แหละอยู่บนศาลานี่อยู่พี่น้องจ๋าแต่แม่หมูบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าแม่หมูก็สิถ่ายเบิ่งชมวิวพี่น้องจ๋าให้ชมวิวจ้าหาดดอกเกดของจังชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะพี่น้อง สวยงามมากจ้ะพี่น้องจ๋าถ้าบ่แม่นเทศกาลนะพี่น้องเนาะถ้าบ่แม่นเทศกาลมาชมนี่สิสวยมากเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิบ่มีอิหยังบดบังเนาะพี่น้องเนาะสิบ่มีอิหยังบดบังทิวทัศน์ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะเอ่อเขาเจ้าหน้าที่ก็จะบริการเนาะเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงให้ประชาชนให้หรือว่าให้นักท่องเที่ยวเนาะมานั่งพักผ่อนค่ะพี่น้องค่ะพาครอบครัวมาปิกนิกหรือว่ามาเที่ยวหรือว่ามาเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะจ้านี่จ้ะอยู่ใต้เพิงก็สิพากันมานั่งพักผ่อนสั่งอาหารมากินกันเนาะพี่น้องเนาะมาครอบครัวมาสองสามสี่ห้าเนาะพี่น้องนะอ่าแล้วแต่แล้วแต่ครอบครัวน้อยครอบครัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะแม่นหมดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเนี่ยดำๆมองไปนี่เนาะเพิงแล้วก็สิมีนักท่องเที่ยวมานั่งในเพิงจ้ะพี่น้องจ้ะเพื่อหลบแดดหลบฝนบ่ร้อนเด้พี่น้อง อากาศดีจ้ะเพราะว่ามันอยู่กับแม่น้ำเนาะมันอยู่กับแม่น้ำจ้ะ